สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะส้มกลับมาแล้วค่ะ เนื่องจากห่างหายจากการทำวิดีโอไปนานมาก ก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะจ๊ะ ทุกอย่างเรียบร้อยดี เดี๋ยวก็จะมีวิดีโอนะคะ ผ่านช่องทาง Somax Channel ของเรานะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ แต่ในคลิปนี้นะคะส้มนะคะ จะมารีวิวอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งค่ะ ที่ส้มทดลองใช้นะคะ กับน้องภูมิใจ อย่าบอกว่าทดลองใช้กับน้องภูมิใจ ทดลองใช้กับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเพิ่งได้มาตอนที่มีน้องภูมิใจค่ะ แล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆหลายๆคน เพราะว่ามันอยู่ในโลกของโซเชียลแล้วก็แบบการซื้อของผ่านออนไลน์ แล้วส้มไปเห็นตัวเนี้ยแล้วแบบแม่ๆหลายคนก็อยากได้ก็เลยมาทำรีวิวให้ดูค่ะเผื่อจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจซื้อของแม่ๆนะคะ ในการซื้อเครื่องปั๊มนมนะคะ เดี๋ยวไปดูในคลิปกันค่ะว่ามีอะไรบ้างและชอบไม่ชอบตรงไหน วันนี้นะคะส้มก็จะมารีวิวเครื่องปั๊มนมนะคะของแบรนด์ IMANI ค่ะ รุ่น I2 ซึ่งของแบรนด์นี้นะคะเขาจะมีทั้งหมด 3 รุ่น แต่ว่ารุ่นที่ส้มใช้นะคะเป็นรุ่น I2 ค่ะ คือเป็นรุ่นไร้สายนะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กนะคะ ก็เดี๋ยวมาบอกก่อนนะคะว่าในกล่องเนี้ยเปิดกล่องมามีอะไรบ้าง ก็ในกล่องนะคะก็จะมีกล่องแบบนี้นะคะจำนวน 2 กล่องค่ะ เพราะว่าเขามี 2 ปั๊มเนาะเราสามารถที่จะซื้อแยกได้นะคะ เป็นชิ้นเดียวก็ได้ส้มลองถามมาแล้วนะคะ ไม่ได้ขายคู่อย่างเดียวนะ ขายเดี่ยวก็ขายนะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีตัวมอเตอร์ค่ะ เขาจะแยกมาเป็นอย่างนี้ เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ เป็นมอเตอร์นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเขาจะไม่ได้ประกอบมาแบบนี้นะคะ เราต้องมาประกอบเองค่ะ ซึ่งในกล่องนะคะก็จะมีถ้วยรองน้ำนมนะคะ มีกรวยปั๊ม กรวยปั๊มเนี่ยมีมาให้ 2 ขนาดเลย คือไม่ใช่แบบเฮ้ยเราต้องเลือกว่าจะเอาขนาดไหนนะคะ มี 25 มิลลิเมตรกับ 28 มิลลิเมตรนะคะ ก็มีให้ทั้ง 2 ขนาดนะคะ มีวาล์วปากเป็ดมาให้นะคะ ก็อุปกรณ์ก็เหมือนคล้ายๆเครื่องปั๊มนมทั่วไป แต่ส้มมองว่าเฮ้ยจริงๆอุปกรณ์มันไม่เยอะนะ เพราะมันไม่มีสายไม่มีอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเป็นตัวหัวชาร์จค่ะ หัวชาร์จนะคะเขามีมาให้แบบ 2 รูนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ 2 เส้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเราจะชาร์จ 2 เครื่องแล้วมันจะทำยังไง เขามีหัวชาร์จมาให้ด้วย แค่นี้ค่ะ ในกล่องมีแค่นี้ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ตัวมอเตอร์นะคะ เราก็จะชาร์จไว้นะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ซึ่ง 3 ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะสามารถปั๊มได้มากถึง 9 รอบต่อข้างนะคะ ก็รอบหนึ่งก็ประมาณ 20 นาทีค่ะ และตัวมอเตอร์นะคะ ก็จะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด 5 ปุ่มด้วยกันนะคะ ก็จะมีปุ่มเปิดนะคะ ปุ่มแบบ power นะคะ เปิดปิดนะคะ ปุ่มนวดนะคะ ปุ่มนวดเต้านมเนี่ยจะเป็นรูปฝ่ามือนะคะ ปุ่มปั๊มจะเป็นรูปหยดน้ำนะคะ แล้วก็บวกลบ ซึ่งตัวมอเตอร์นี้นะคะ จะปรับระดับได้ทั้งนวดและปั๊มนะคะ ได้ 5 ระดับนะคะ ในส่วนของการปั๊มนะคะ ตัวนี้จะไม่เปลี่ยนอัตโนมัตินะคะ คือจะไม่ได้เปลี่ยนจากนวดเข้าสู่โหมดปั๊มอย่างอัตโนมัติเหมือนหลาย ๆ แบรนด์นะคะ แต่ตัวนี้จะต้องเป็นการกดค่ะเพื่อเปลี่ยนนะคะ ถ้าจะนวดเราก็สามารถนวดได้นานมากถึง 20 นาที แต่ว่าปกติอะเราจะไม่ได้นวดนานอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ เราจะนวดประมาณ 1-2 นาทีนะคะ แล้วก็เราก็จะเข้าโหมดปั๊มนะคะ ซึ่งปั๊มมันก็จะได้ 20 นาทีต่อรอบเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากปั๊ม นานกว่านั้นเราก็กดใหม่อีกครั้งและตัวนี้นะคะมันจะจำฟังก์ชันล่าสุดของการใช้งานของเรานะคะซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ในหมวดนวดก็จะกลับมาที่นวดถ้าเราอยู่ในหมวดปั๊มมันก็จะกลับมาอยู่ในที่หมวดปั๊มระดับเท่าเดิมนะคะก็สะดวกสบายค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะล้างทำความสะอาดง่ายมากเพราะว่าอุปกรณ์มันไม่เยอะเนาะฟังก์ชันการใช้งานก็ประมาณนี้นะคะเรียบง่ายนะคะข้อดีนะคะหลังจากที่ส้มได้ใช้นะคะก็จะมี1เลยนะคะไร้สายไม่พรุงพลังค่ะจะทำงานทำกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็ปั๊มนมไปด้วยได้เนาะซึ่งมันก็ดูคล่องตัวแล้วก็เหมาะกับคุณแม่ยุคใหม่เนาะที่ทำงานด้วยหมายความว่าอย่างตัวส้มเองอะส้มเป็นสาวออฟฟิศใช่ไหมคะสามารถที่จะทำงานไปด้วยแล้วก็ปั๊มนมไปด้วยโดยที่แบบมันไม่ลุงลังไม่เกะกะอะข้อที่2นะคะคือมันปั๊มได้เกลี้ยงเต้าแล้วก็นุ่มมากนะคะที่บอกว่านุ่มมากเนี่ยเพราะว่าส้มเคยใช้นะคะมาหลายยี่ห้อเหมือนกันแล้วบางยี่ห้อมันดึงหัวนมจนยืดอะซึ่งจริงๆแล้วอะมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นน่ะแต่ตัวเนี้ยไม่ดึงกระชากแบบนั้นนะคะก็คือจะนุ่มนะคะนุ่มแต่ลึกอะคือสามารถปั๊มได้เกลี้ยงเต้า20นาทีนี้ก็ถือว่าเกลี้ยงเต้าเลยนะคะแล้วก็ตัวโถเนี่ยจุนมได้ถึง8 ออนค่ะข้อที่3นะคะเล็กกระทัดรัดค่ะอย่างที่บอกไปเหมือนข้อแรกคือมันเล็กกระทัดรัดมากตัวมอเตอร์นะคะมีน้ำหนักเบามากและเล็กมากคือเราพกพาได้สะดวกมากนะคะคือน้ำหนักตัวนี้อยู่ประมาณ160กรัมถ้าเทียบก็ประมาณลูกเทนนิสประมาณ2ลูกอะถือลูกเทนนิสประมาณ2ลูกซึ่งมันเบามากจริงๆก็พกพาสะดวกด้วยเล็กกระทัดรัดนะคะข้อที่4ค่ะเขามีกรวยมาให้เราถึง2ขนาดนะคะก็คือ25มิลลิเมตรกับ28มิลลิเมตรมันดีมากที่เราไม่ต้องแบบเฮ้ยลองซื้อมาใส่มันไม่ใช่แล้วเราก็ต้องไปซื้อเพิ่มเสียเงินแล้วเสียเงินอีกแต่อันนี้เขามีมาให้เลยแล้วก็แยกเป็น2มอเตอร์ค่ะปั๊มเดี่ยวปั๊มคู่แยกกันไปลูกเข้าเต้า1ข้างส้มปั๊มนม1ข้างข้อที่5นะคะชาร์จด้วยสายชาร์จมันจะเป็นสายชาร์จ Type C อะค่ะเราลืมสายชาร์จเราก็สามารถใช้สายชาร์จโทรศัพท์มือถือได้แล้วก็สามารถชาร์จได้กับ power bank ด้วยนะคะข้อที่6นะคะข้อนี้ถือว่า เป็นตัวการันตีเลยว่าทำไมเราต้องตัดสินใจเลือกใช้อันนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งมาจากเกาหลีนะคะแล้วเป็นแบรนด์เดียวค่ะเพราะว่าเขาจดลิขสิทธิ์นะคะเป็นเครื่องปั๊มนมไร้สายแบรนด์เดียวของเกาหลีนะคะเป็นเครื่องปั๊มนมแบบมาตรฐานโรงพยาบาลและได้อย.ไทยเรียบร้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือรับประกันนะคะ1ปีเต็มค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะคะราคานะคะตอนนี้อยู่ที่ 7,990 บาทนะคะแต่ว่าถ้าเกิดซื้อตัวเดียวอะส้มไม่แน่ใจนะว่ามันราคาเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าซื้อ2ตัวยังไงก็คุ้มกว่านะคะนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่ส้มได้ลองใช้นะคะ IMANI รุ่น I2 ส้มหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆนะคะ ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะคะ ถ้าส้มให้คะแนนตัวนี้ส้มก็ให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจของเรานะคะ Somax Family ค่ะ เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วเราก็มี IG ด้วยนะคะ somax_family20 ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย